สาธุเห็นไหมคะ คุณย่าองศาเขาตักน้ำเยอะหรือน้ำน้อยจีจี้ น้อยน้อยค่ะค่อยๆทำ อ่ะผู้ผาดูไว้นะ คุณยาย
การหยุดงานสังคมชาวบ้าน
พีคมาต่อแถวอันนี้ของคุณแม่พีคต่อกันกับเพื่อน
พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัว
รอก่อนรอก่อนอ่ะอ่ะเลิศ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 แม่พึ่งก็ทำเป็นไหมเนี่ย
เอ้ย เอ้ย จีจี้ดูสิแม่พึ่งทำถูกไหม
ทำทำเป็นไหม ทำเป็นไหมแม่พึ่งทำเป็นไหม โอ้ ทำแบบนี้นะจีจี้นะ ถอยให้แม่ครับ
อ่ะพี่ให้ให้ให้คุณแม่ให้คุณแม่ส่งน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรอรอบหลังค่ะ
น้องพีต้องต่อแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพีคต้องไปต่อแถวก่อนนะ
ต้องต่อแถวกับแม่ก่อน
โอเค
มาเร็วแล้ว
<laughs> เรียงตามความสวยค่ะใครสวยนั่งหน้าสุดค่ะ
พีคถอยพีคถอยให้ยาย
อ่ะพี่ถอยพี่ถอยก่อนลูกน้องพี่ออกก่อน อ๋อน้องเขาจะเอาให้อ๋อโอเค อ่ะน้องเชฟเดินเดินเดินมากับแม่ก็ได้ลูกน้องเชฟมาอ่ะเดินมาค่ะ อ่ะดูคุณแม่ทำนะ
พีคพีคไม่เล่นแป้งนะ อ่ะอันนี้หมด
ผู้ปกครองน้องสกาย
อ่ะทีนี้เด็กๆดูนะทีนี้
อ่ะเด็กๆดู
พอเด็กๆรดน้ำพระเสร็จแล้วให้เด็กๆตักน้ำในขันแล้วเด็กๆก็ไปรดเอาภูผาทำให้เอาจีจี้ดีกว่าจีจี้จีจี้แสดงตัวอย่างจีจี้รดน้ำพระ เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็เดินไปตรงไหนอีกเดินไปตรงไหนอีกถือ
ตักน้ำถูกต้องค่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ
เอาน้ำใส่มือให้คุณยายทุกคนแล้วทีนี้ไหว้ด้วยนะคะใส่มือใส่มือทุกคนเลยลูกอ่ะ
อาเทน้อยๆนะลูก
ให้ต่อแถวนะ
เก่งมาก
อ่ะขามา
ต่อเลยต่อเลยพี่การนี่มัน อ่าใครเสร็จก่อนไม่ได้น้ำร้อน ขอบคุณครับด้วยครับด้วยคร
เออั
บเออเป็นคนเก่งนะ
เกือบ เกือบ <laughs> อ่ะเทเลย
เกือบ
สาธุ
ลูก สาธุ
อ่าเอาอีก
มาน้องอิงน้องอิงนู่นน้องอิงไปตักขันนู้นก็ได้ค่ะน้องอิงไม่พอใช่ไหม
อ่ะน้องอิงอ่ะน้ำเราหมดกลางทางเรามาตักตรงนี้นี่เออนี่ โอเคต้องเทน้อยๆลดน้อยๆ
อ้าว
อันนี้ยังโลโลละอาทิตย์น้อยๆค่ะโอเค โอ้เก่งมากเอ๊ะ
เก่งเก่ง สูงๆเลยครับ
น้อยๆนะคะ
ไหน ขันน้ำมา
ไปเอาขันกับคุณครูปะ
ไปเอาขันไปเอาขันเนี่ยไปเอาขัน ขาหนูยังไม่ได้ลด
คุณพาส่งน้ำพักก่อนลูก
น้ำหมดแล้วเหรอ ไปนี้ไปยาย มา
อ่ะ
ลูกพีชมานิลานิลามาลูก ค่ะ
เชิญครับนี่
ขามาพี่ย่าขอบคุณครับ
อันนี้ลามา
ไปนิลานิลา นิลาคนเก่งมาก
อ่าเก่งมากโอ้โห เหียเปิดเลยมาน้ำอยู่นี่ นิลาเพิ่งได้คนเดียวเองเออนิลามา
โอ้ยแม่ให้เยหลอดให้นี่นาส่งน้ำดีกว่าไหม เดี๋ยวไปเรียกเยหลอดก่อน
เฮ้ยฝนตก ลองอีฝนตก เอาเต้นด้วย ตีลงมากินข้างนอกตี ตีนั่งกินตรงบันไดนี่ตี นั่งกินตรงบันไดนี่ ตีอะไรไหมคะ ตี
ลำโพงจอให้มันเร้าใจ หัวใจอยู่ใหญ่รีบมาโยกเลยค่ะ สาดน้ำกันให้